วัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี หลักนะครับผม ไอ ดี หลักวันนี้ก็ เหมือนเดิม เพิ่มเติมโอโยด้วย ลากระปะเหมือนเดิมนะ กระปะกระปะนะ แล้วก็มีถุงมืออยากได้ถุงมือนายสถานีด้วยนะ เดี๋ยวเรารับเพชรก่อนแล้วกัน อ่ะจบเพชรสอง พยายามแล้วพยายามแล้วเพชรหนึ่ง โอ้โหเจอแต่ตึงๆ โดนสอยล่วงบ้างนะเพชรหนึ่งโอ้โหไม่ไหวจริงๆเลยเว้ย มามามา ขออนุญาตกับปะพี่กับปะนะ สักนิดนึงแล้วกันมีร้อยตั๋วนะครับผม อยากได้กับปะนะ ไอดีนี้แต่จะมี อยากได้กับปะอยู่ไอดีเนี้ยถ้าได้มา นี่ไง สิบตั๋วแค่นั้นไง หวานเจี๊ยบ เอาไงดีวะไอดีหลัก ผมจะเอาพรดีไหม อืม อ่ะ เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อนแล้วแหละ เดี๋ยวพรเราค่อยว่ากัน มาเอาถุงมือในสถานีก่อนแล้วกัน บับไป let's go let's go สองร้อยบี้เว้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันเนี้ย เป้า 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 รอบสุดท้ายมาเว้ยโอ้โห นี่มาวิ อืม อ่ะเดี๋ยวผมแบบเผื่อได้พรนะ ผมขอสัก ให้เหลือสักห้าห้าห้าสิบตัวแล้วกัน เพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยได้มั่นใจเท่าไหร่ว่ามันจะได้มานะพร แต่ถ้าได้ก็ดีนะครับผม เฮิบ เฮิบ เฮิบเฮ้ย เฮิบ ฮึบโอ้โหมูลหัวโลน ไอ้กับปะไม่มาเว้ย เออประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ค่อยว่ากัน หรือว่าจะไปต่อดีป่ะ ไปต่อดีไหมวะ ไอ้ กบพรผมมันมีเท่าไหร่ มีเพิ่งมีสามตัวเอง ผมไม่ได้แบบเติมนะเติมไม่ได้เติมพาร์ทนะ ถ้าเติมพาร์ทเราก็จะได้เดือนละ เดือนละสามตัวนะ แต่ผมไม่ได้เติมพาร์ทผมได้เดือนละตัวนะครับผม สาม ผมไม่ค่อยอยากจะเติมเนี่ยเท่าไหร่ไง เดี๋ยวผมโดน คัปปะ คัปปะนี่พร้อมแบบ พร้อมปั้นนะดีหลักผม ชิวๆได้ดีเนี่ย มียิบสองตัว อ่ะ มีกบกาดาวไหมก่อนดูดิ ถ้ามีก็ น่าสนใจ มีตัวเดียว กบกาดาวมีตัวเดียวนะครับผม อ่า ของขึ้นกาดาวผมน่าจะมีอยู่นะ ไป เรา พี วี พี กันสัก นิดนึงแล้วกัน เช็คความฟิต ความตึง ผมจะสู้ได้ไหมอะทีมนี้ เจอแบบ แต่แบบ สู้ไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะ มีแต่ตึงๆเว้ย ผมแบบใช้คอมโบละล้างบางเลยแล้วกัน คอมโบล้างบางเลย ทีมผมใช้ตัวยืนตัวเดียว เนี่ยและประเด็นคือไอ้บาวยมทูตเนี่ยคือมัน มีโล่สมบูรณ์แบบไง แต่แบบคัปปะแก้มันได้นะครับผม มันทะลุโล่นะ แล้วผมไม่ได้ใส่เกียร์ วือวาอะไรให้มันนะไอ้บาวยมทูตอะ ผมใส่เป็นเกียร์ มีมีเลือดช่องเดียวอะ นอกนั้นเป็นแบบรถแร่หมดอะ โอ้โห ดูดิ เขาทำไมดวงดีจังเลยเนี่ย เปิดเกียร์ได้โดนนะ เนี่ยแบบทีมห้าตัวอย่างเงี้ย ระวังคัปปะนะครับผม อาจจะเล่นยากนิดนึงนะ ทีมห้าตัวโดนคัปปะ แต่ว่า ผมเล่นสิบตัวแล้วไม่มีคัปปะนะ ผมก็สู้เขาไม่ได้เหมือนเดิม ตามสไตล์นะ อุ้ย ทีมนี้ เขามีอัพธาตุไงมีโดนด้วย แต่เรามีล็อกอัพธาตุเหมือนกันอ่ะ ชนะทางธาตุด้วยแต่เขาก็ชนะเราเหมือนกัน อ่ะ อาจจะเป็นยังไงอ่ะ อ่ะดูอ่ะอ่ะ ดูแล้วกันนะ ผมโดนเพิ่มแร่อ่ะดูอ่ะอ่ะ ต้องแข็งแล้วอย่างนี้ไง มาซิลก็แก้แก้แก้ไม่ได้แล้วตอนนี้มาซิลเว้ย แก้พี่หน่อยแก้อะไรผ่านอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดันไปน้องดันไป ไก่ทองน้อง บับบับบับวิ่งดิ ไก่ทองบับวิ่งดิน้องเอ้ย เฮ้ยเริ่มมาเว้ยเขาน่าจะโดนตัดแร่เรา เรียบร้อย ชนะ แบบยากลำบากจันเลยจัด ไม่ง่ายนะ ยากยากยาก อ่ะแต่เรา ก่อน ก่อนจะไปขอขอฝากกิวก่อนแล้วกันนะผม ใครอยากเข้าหรือว่าใครแบบไม่มีกิวอยู่นะผม กิวผมเลยเข้ามาได้นะผมทุกคน ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ